สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ขอแวะมาทักทายสั้นๆ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ระหว่างรอคุณเอสกับหลานๆที่เข้าไปดูกิโมโน Museum นะครับ ข้างหลังผมคือนารากิโมโน Museum นะครับ แล้วก็ผมไม่ได้เข้าไปด้วย ผมก็เลยถือโอกาสช่วงนี้ขอพาเดินดูชั้นนี้นะครับ ว่าเขามีร้านค้าอะไรบ้างก็คือนารากิโมโน Museum เนี่ยจะอยู่ในห้างมีนารานะครับ อยู่ในตัวเมืองนารานะครับ จังหวัดนาราของประเทศญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวผมพาดูครับว่าในชั้นนี้อยู่ในชั้น 4 นะครับ เดี๋ยวผมพาดูว่าในชั้นนี้เนี่ยเขามีร้านค้ามีอะไรบ้างครับ อันนี้ข้างๆนารากิโมโน Museum นะครับอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชั้นนี้เนี่ยจะมี museum อีก museum หนึ่งที่จะดังกว่ากิโมโน Museum ก็คือ museum ปลาทองหรือคิงโย Museum นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนถ้ามานาราจะมีข้อมูลเรื่อง museum ตัวนี้อยู่เดี๋ยวผมพาดูด้วยนะครับพาผ่านหน้าด้วยว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้เป็นฟิตเนสครับ อยู่ข้างๆนารากิโมโน Museum เลยครับ อันนี้เป็นฟิตเนส จริง ๆ แล้วห้างเนี้ยของชั้นของมีนาราชั้นเนี้ยชั้น 4 เนี่ยก็ค่อนข้างจะโล่งนะครับ เพราะว่าดูแล้วเหมือนร้านค้าเขาก็จะไม่ค่อยอยู่ละอยู่ไม่ครบ ก็เป็นห้างที่อยู่ค่อนข้างจะไกลออกจากใจกลางเมือง แต่ว่าก็ถือว่ายังอยู่ในตัวเมืองนะครับอันเนี้ยทางด้านซ้ายของผมเนี่ยเป็น sport club ครับเป็นฟิตเนสเป็นฟิตเนสเหมือนจะเป็นฟิตเนสแบบมี membership เขาก็เลยมีคนมาเล่นอยู่นะครับตะกี้แต่ว่าผมไม่สามารถไม่ได้โฟกัสที่คนนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ว่างรอให้เช่าครับ พื้นที่ว่างรอให้เช่า ก็อย่างที่ว่าครับว่า museum เนี้ยไม่ใช่ museum ห้างมีนาราเนี่ยก็คือตรงบริเวณชั้น 4 ที่เขาทำ museum เนี่ยก็คือยังพื้นที่เช่าไม่เต็มนะครับยังพื้นที่เช่าไม่เต็มอ่ะอันนี้ก็เป็นอาหารเป็นร้านอาหารครับ Family Restaurant ก็อยู่ในชั้นเดียวกับ museum ปลาทองหรือคิงโย Museum แล้วก็อยู่ชั้นเดียวกับกิโมโน Museum ครับ ซึ่งเหตุผลที่เรามาเที่ยวในห้างมีนารากันในวันนี้เนี่ย เพราะว่าข้างนอกอากาศหนาวมากครับ อันนี้feel like น่าจะประมาณ-1ได้ ก็เลยตัดสินใจมาเที่ยวในที่ที่มันเป็น indoor ดีกว่าวันนี้ข้างนอกอากาศหนาวมาก แล้วก็ไม่รู้จะหิมะตกไหมนะครับ ก็ถ้าเดี๋ยวมีโอกาสได้ออกไปข้างนอก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันเนี้ยเป็นไฮไลท์ของชั้นนี้แล้วก็จะว่าเป็นไฮไลท์ของห้างนี้ก็ได้ที่เขาโปรโมทเยอะก็คือนาราคิงโย Museum นะครับ หรือว่า museum ปลาทองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ข้างหน้า museum เขาก็จะมีเนี่ยครับ มีตู้ปลาทองนั่งตั้งให้ดูเห็นไหมครับ เนี่ยครับมีปลาทองหลากหลายชนิด ก็เข้าไปก็น่าจะมีระบบแสงสีเสียง แล้วก็มีปลาทองนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ต้องซื้อตั๋วเข้าไป แล้วก็ผมก็ไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับ ก็เลยเข้าไปไม่ได้ก็เลยให้ดูบรรยากาศข้างนอกครับนะครับ อันนี้เป็นป้ายเข้านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็น เนี่ยครับ อันนี้เป็นป้ายเข้า เป็นป้ายเข้านารากิงโยมิวเซียมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาข้อมูลอยู่แล้วเห็นกิงโยมิวเซียมก็คืออยู่ในห้างมีนารานะครับ แล้วก็อยู่ที่ชั้น 4เนี่ยครับ ทางเข้าประมาณนี้แหละครับ ทางเข้าประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนอื่นต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นารากิงโยมิวเซียมนะครับ โอเค ด้านนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ว่างให้เช่าอยู่นะครับ ก็คืออย่างที่ว่านะครับว่าห้างนี้ตรงบริเวณชั้น 4เนี่ยเขายังเช่ายังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยก็เป็น ร้านอาหารครับ ไว้เผื่อว่าถ้าเราเดิน พาครอบครัวมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เหนื่อยๆก็ได้แวะทานกันได้ครับ โอเค ส่วนนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนครับด้านนี้เป็นบันไดเลื่อน แล้วก็ส่วนด้านนี้ ก็เป็นพื้นที่ว่างให้เช่าอยู่ครับ ยังเป็นพื้นที่ว่างให้เช่าอยู่ โอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ บริเวณที่อยู่ตรงข้ามกับนารากิโมโนมิวเซียมนะครับ ก็จะเป็นร้านขาย อุปกรณ์ดนตรีนะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ดนตรี แล้วก็ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะมี สอนดนตรีด้วยนะครับ เนี่ยครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ดนตรี นะครับ เนี่ยครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์ดนตรี แล้วก็น่าจะมีสอนดนตรีด้วย อันนี้ก็ เนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้ก็มี คล้ายๆกับ testimonial ของนักเรียนนะครับ ว่าใครที่ไปเรียนแล้วก็ได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ ก็ผมก็ตะกี้ก็เดินสวนกับคนญี่ปุ่นที่เขาสะพายเครื่องดนตรีกันอยู่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมาเรียนที่โรงเรียนนี้กันละครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ตอนแรกผมก็สงสัยว่าอะไรก็เลยเอา Google Translate เนี่ยแปลดูนะครับ ปรากฏว่าเป็นฟิตเนสสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะครับ คำว่าฟิตเนสสำหรับผู้ชายเนี่ยก็คือเขาจะมี วิธีการมีเครื่องเล่นมีอะไรที่สำหรับดูแลรูปร่างของผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ ก็นี่เป็นธุรกิจเฉพาะทางที่ ผมอันนี้เรายังไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีกลุ่มธุรกิจที่เป็นเฉพาะทางลักษณะนี้เยอะนะครับ แล้วก็โอเค ก็ชั้นนี้ก็มีเท่านี้ครับ เบื้องต้นก็มีเท่านี้ แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ผมก็เดินวนกลับมาที่หน้ากิโมโน Museum ละเนี่ยครับ หน้ากิโมโน Museum ก็อันนี้แวะมาทักทายสั้นๆ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ไว้ผม ถ้ามีโอกาสได้ไลฟ์อีกก็จะไลฟ์แวะทักทายกันมาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แนะนำห้างมีนาราตรงชั้น 4 บริเวณ Kingyo Museum นะครับ ว่ามีแถวนี้มีอะไรบ้างว่าเผื่อเพื่อนๆจะได้ที่กำลัง plan ทริปอยู่เนี่ยจะได้พิจารณาดูว่าคุ้มไหมที่จะมานะครับ ส่วนสำหรับของเราที่เราเลือกมาวันนี้เพราะว่าข้างนอกหนาวมากครับ แล้วเราทนอากาศข้างนอกไม่ไหว แล้วก็หลานๆคุณเดชนะชอบเดิน museum ก็เลยพามาที่นี่ครับ ที่เป็น museum ที่เป็น indoor ก็โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับครั้งนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมกดจบ